คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมเงินได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเองมั่นใจปลอดภัยสนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปคลิก เลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับอยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue archive นะครับวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวตัวละคร Saori กันบ้างนะครับนะ Saori เป็นตัวละครทั่วไปนะครับนะถึงแม้จะหมดช่วง pick up ไปแล้วก็ตามเราก็ยังสามารถเปิดหาตัวของ Saori ได้นะครับนะแต่ถึงแม้จะสามารถเปิดหาจากตู้ทั่วไปได้แล้วก็ตามก็ยังมีคำถามกันมาเยอะครับว่าแล้วสรุปนี่ตัวละครตัวนี้ควรเปิดไหมเพราะว่าหลายๆคนทราบข่าวกันมาเยอะครับว่าตัวละครตัวนี้เก่งมากครับผมในเรื่องของการทำ damage raid บอสแดงนะครับนะอ่ะคลิปนี้เราจะมาพูดคุยครับผมแนะนำในส่วนของการปั้นตัวละคร Saori และก็ ความน่าเปิดของตัวของน้องแกกันดีกว่า ว่าแล้วก็เริ่มกันเลยนะครับนะขอเริ่มในส่วนของการรีวิว skill ต่างๆของ Saori ก่อน Saori ครับผมนะจะเป็นตัวละคร striker นะครับผมนะสังกัด striker โดยจะอยู่ในตำแหน่งของ attacker ตำแหน่งกลางนะครับผมนะของปาร์ตี้กระสุนแดงเกราะฟ้า ในเมืองสีเหลืองกลางแจ้งสีแดงในอาคารสีเขียวนะครับนะต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในตัวละครที่คุมง่ายมากนะเพราะว่าเป็นสาย attacker ที่อยู่ตรงแนวกลางไม่ห่างเป้าหมายเกินไปไม่เสี่ยงไปอยู่ใกล้เป้าหมายเกินไปเลยค่อนข้างจะดูแลง่ายมาก อ่าและ damage ของ Saori ก็ถือว่าสมคุณค่าครับผมที่อยู่ในส่วนของตำแหน่ง attacker มากเลย มาดูในส่วนของ skill ต่างๆกันดีกว่า skill ของ Saori ครับผมนะค่า cost สี่โจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า และการันตี critical นะครับนะเรียกว่าตีแรงมากเลยค่า cost สี่ถือว่าถูกนะค่า cost สี่กับ damage ที่ได้มานี่ถือว่าถูกมากเลยครับนะ ยังไม่จบแค่นี้นะครับนะก็คือ normal skill ทุกๆ ยี่สิบห้า วิจะทำให้ damage critical แรงขึ้น ยี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่งผลนาน สิบหก วิและจากนั้นทำการโจมตีเป้าหมายศัตรูหนึ่งตัวความเสียหาย สามร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ และการันตี critical เช่นเดียวกันอ่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน skill ที่โหดมากนะเพราะว่าตีคีชัวร์และทุก ยี่สิบห้า วิถือว่าทำงานได้โอเคเลยไม่นานเกินไปนะครับผม ยี่สิบห้า วิเนี่ยถือว่ากำลังดี passive skill ครับผมนะก็คือเพิ่มความเสียหาย damage critical ครับ ยี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้สายตีคียิ่งตีโหดขึ้นไปอีก และสุดท้ายครับผมเป็น skill ที่เรียกว่าทั้งดีและทั้งแย่ในขณะเดียวกันก็คือในส่วนของ skill leader หากในปาร์ตี้ของเรามีนักเรียนอาร์เอสครับผมอยู่ในปาร์ตี้ตั้งแต่ สอง คน สาม คน สี่ คนขึ้นไป ตัวของ Saori จะได้รับ buff เพิ่มพลังโจมตีตามสัดส่วนของจำนวนนักเรียนอาร์เอสในปาร์ตี้ หาก สอง คนก็ สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สี่ คนก็ สี่สิบ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ ขออภัยนะสามคนก็คือ สี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ สี่ คน หกสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเรียกว่าโหดนะเพราะว่า สอง คนก็ สามสิบ กว่าแล้ว สาม คนก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้ว สี่ คนนี่ตีไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าแรงมากเลย อ่าในส่วนของนักเรียนอาเรียสเนี่ยปัจจุบันมีใครบ้างนะครับผมนะนักเรียนอาเรียสเนี่ยก็จะมีตัวแรกเลยครับผมอาซุสะนะครับนะอาซุสะถึงแม้จะเป็นนักเรียนทรินิตี้แล้วก็ตามแต่ก็อย่าลืมว่าน้องแกทุนเดิมเนี่ยเป็นนักเรียนอาเรียสเป็นทุนเก่านะครับนะโดยอาซุสะเนี่ยนับทั้งสองร่างด้วยนะก็คือร่างอาซุสะทั่วไปที่เราใช้อยู่ปกติครับผมแล้วก็อาซุสะซัมเมอร์นะครับผมนะซึ่งก็เป็นตัว limited จากกระสุนฟ้า และถัดมานะครับผมนะก็คือมิซากิครับนะก็เป็นตัว damage ที่ถือว่าโอเคอีกตัวหนึ่งเลย ในเรื่องของการไล่ตอดไปเรื่อยๆและก็แทงครับผมที่เรียกว่าเก่งจนโกงเลยก็ว่าได้ก็คือตัวของฮัตสึโกะนะครับอีกตัวหนึ่งและก็ตัวละครสังกัด special ครับนะในส่วนของทีมอาเรียสคนเดียวก็คือตัวของฮิวดี้ครับนะก็มีประมาณนี้นะ ก็นี่คือในส่วนของนักเรียนสังกัดของอาเรียสที่มีอยู่ณปัจจุบันถ้าอนาคตมีการเพิ่มนะครับผมในส่วนของชุดนะก็แน่นอนว่ายังถือว่านับเป็นนักเรียนอาเรียสด้วยนะ อ่า skill นี้เนี่ยเรานับ Saori แล้วด้วยนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยก็คือเราก็ถ้าอยากได้ skill นะครับผมเพิ่มขั้นต่ำเนี่ย สามสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยต้องมี Saori ครับผมหนึ่งคนติดในปาร์ตี้นะ อ่าเพิ่มอีกหนึ่งคนติดในปาร์ตี้นะรวม Saori ด้วยอ่า ของอัพนะครับผมในการอัพ skill ของ Saori ครับผมก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับนะแล้วก็เศษเหล็กวูฟนะครับนะซึ่งต้องบอกว่าไอเนี่ยหายากนะไอนี่ก็ค่อนข้างจะระวังนิดนึงในเรื่องของการใช้งานส่วนแบตเตอรี่นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้าเกิดใครเตรียมตัวมาดีจริงก็โอเคอยู่แล้วส่วนหนังสือของอาเรียสเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีว่าอาเรียสก็มีนักเรียนอยู่แค่นั้นนะนะมันก็เลยทำให้ใช้ของไม่เยอะเท่าไหร่ครับ อ่ะ แนวทางการอัพ skill ต้องอย่างที่เห็นนะครับผมนะว่า Saori เนี่ย skill ทุกอันโหดมากและใช้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ E X skill ที่ทำ damage การันตี critical damage แรงมากครับ normal skill ที่เป็นทั้ง buff นะครับผมทั้ง buff ทั้งทำ damage passive skill ครับผมที่เพิ่มในส่วนของ skill ทุกตัวให้ damage แรงขึ้น sub skill นะครับผมนะที่ยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งเพิ่มพลังโจมตีให้ Saori ยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยดังนั้นเนี่ยสำหรับ Saori นะครับนะผมขอแนะนำเลยนะว่าอัพอได้เลยนะครับนะถึงแม้ skill sup เนี่ยจะบอกว่าเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเพราะว่ามันทำให้เราจัดทีมยากเพราะว่ามันใช้ในส่วนของทีมอาเรียส นะยิ่งอาเรียสเยอะเนี่ยตัวของ Saori ก็ยิ่งเก่งขึ้นและเก่งขึ้นคือค่อนข้างจะแตกต่างพอสมควรเลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าโอเคเลยเยอะมาก นะ ก็แนะนำครับผมนะอัพหมดเลย ถึงแม้ใจนี่แนะนำให้เน้นหลักเลยครับผมก็คือสาม skill แรกนะครับก็คือ E X skill normal skill แล้วก็ passive skill ถ้าไม่คิดอะไรมากมายก็ถ้าเกิดอัพแบบดีสุดๆเลยนะก็คือ E X skill กับ passive skill มาก่อนแล้วก็ normal skill ตามแล้วก็ sub skill เป็นอันหลังสุดเลยครับนี่คือระดับความสำคัญในส่วนของการอัพ skill ของ Saori ครับ มาดูในส่วนของแนวทางการอัพปืนดีกว่าปลดปืนสองขั้นนะครับผมนะก็จะได้เรื่องของความเร็วในการโจมตี สองพั พันสามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้สิบแต้มนะครับนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของ damage critical ครับปลดปืนสามได้ความชำนาญนะในอาคารนะครับผมนะเพิ่มขึ้นเป็นแบบ เอส เอส ครับ อุปกรณ์สวมใส่ครับผมก็จะเป็นหมวกนะครับนะหมวกก็แน่นอนเน้นเรื่องของการทำ critical damage กับเพิ่มพลังโจมตีสติกเกอร์ครับผมในเรื่องของ เอช พี และก็ ซี ซี และก็สุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของนาฬิกาครับเพิ่มในส่วนของการตีติดคีและ critical damage ครับ ก็ถือว่าเป็นเซตที่เน้นในเรื่องของการทำ full damage มากๆเลย ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงในส่วนของหลายคนที่รอคอยนะครับนะก็คือการใช้งานนะครับนะสำหรับตัวของ Saori เนี่ย ใช้งานลงอะไรได้บ้างอย่างที่เห็นได้ว่าตัวของ Saori เนี่ยจะโดดเด่นมากในอาคารและก็เป็นเกราะฟ้าด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าในอาคารเนี่ยโดดเด่นเลยครับผมก็คือ raid boss ฮิโรนิมัสนะครับนะฮิโรนิมัสเนี่ยเป็นหนึ่งในบอสที่เรียกว่าหลายๆคนรำคาญมากและก็ฮิโรนิมัสเนี่ยเขาโจมตีเป็นกระสุนแดงนะครับนะตัวของ Saori เนี่ยเป็นเกราะฟ้านะครับนะพอเป็นเกราะฟ้าขึ้นมาปุ๊บเนี่ยโดน damage เบาแน่นอนและด้วยความชำนาญครับผมในส่วนของในอาคารตัวส่วนนี้ด้วยก็ทำให้ตัวของ Saori เนี่ยยิ่งสามารถทนการโจมตีของฮิโรนิมัสได้ดีมากและสร้างความเสียหายให้กับฮิโรนิมัสได้สุดยอดตามไปด้วยนะทีมอาเรียสเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายิ่งเยอะยิ่งดีอยู่แล้วแต่ว่าณปัจจุบันนี้การมีโฮชิโนะซัมเมอร์มาณปัจจุบันนี้นะมันก็เลยค่อนข้างจะเบียดนะครับผมในส่วนของการใช้ทีมของ Saori พอสมควร นะแต่ถือว่ายังโอเคอยู่ ในอนาคตนะครับผมนะก็จะมีปัญหาในเรื่องของการมาของอาโกะกับฮิมาริ อ่าซึ่งต้องบอกเลยว่าอาโกะกับฮิมาริเนี่ยก็เป็นเทพนะครับผมสังกัดของสาย special อยู่แล้ว นะเนี่ยครับผมอาโกะกับฮิมาริมามันเลยส่งผลครับผมทำให้ฮิริเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ลำบาก ลำบากมากๆเลยนะทำให้หลายๆยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยมีใครนิยมนะครับผมเอาฮิริมาเล่นเพราะว่าการมาของอาโกะกับฮิมาริเนี่ยมันทำให้แต้ม special มันหายไป อ่าสุด striker นะครับผมนะที่นิยมณปัจจุบันนี้ก็จะมีตัวของ Saori นะครับผมนะกับอาซุสะนะครับผมสองตัวเพราะว่าอาซุสะมี skill ลดเกราะสามารถเอามาใช้แทนตัวของฮิริได้และตัวหนึ่งครับผมนะก็จะเป็นตัวของอาโกะนะครับเอ้ยฮัตสึโกะนะครับขออภัยฮัตสึโกะนะครับนะก็เป็นทั้งแทงและเป็นทั้ง heal พร้อมๆกันจึงสามารถใช้ในการลง raid boss ฮิริมัสได้โอเคเลย นะ และก็ที่เหลือครับผมนะก็จะเป็นลุงโฮนะครับผมโฮชิโนะซัมเมอร์นะครับผมนะก็ไปแต่แน่นอนครับผมใครไม่มีโฮชิโนะซัมเมอร์ก็สามารถใส่ตำแหน่งของมิสกินะครับผมมาแทนได้นะเพื่อให้ damage ของ Saori แรงขึ้นไปขั้นหนึ่ง อ่ะทีนี้นอกจากฮิโรนิมัสแล้วครับผม Saori ไปอย่างอื่นไม่ได้เลยเหรอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือ Saori โดดเด่นมากนะในเรื่องของการลง raid boss ฮิโรนิมัสแต่ถามว่า Saori เนี่ยลงไคเทนเจอร์ได้ไหมไคเทนเจอร์เนี่ยเป็น raid boss โจมตีเป็นกระสุนเหลืองนะดังนั้นเนี่ยก็ถ้าไม่มีทีมจริงๆย้ำว่าไม่มีทีมจริงๆก็อาจจะเอาทีมอาร์เรียสนะครับผมนะขอ Saori ครับผมไปไล่ตีก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน นะเพราะว่าตัวของไคเดนเจอร์นะครับผมนะก็เป็นตัว raid boss ตัวหนึ่งนะที่โผล่มาในเมือง ในเมืองของ Saori เนี่ยก็อยู่สีเหลืองนะครับนะก็พอไหวอยู่พอพอคุยกันได้นะครับผมพอคุยได้ ถ้าเกิดขาดทีมจริงๆนะทีมไม่พร้อมจริงก็อาจจะเอาตัวของ Saori ครับไปไล่ยิง ก็เอาไว้แก้ขัดไปก่อนก็ได้ในส่วนของกรณีที่ทีมขาดขึ้นมา หรือไม่สามารถจบทีมที่ต้องการได้ และถามว่านอกจาก raid boss แดง Saori ไปแจมสีอื่นได้ไหมแน่นอน raid boss สีฟ้าที่คุยเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ส่วน raid boss สีเหลือง ถ้าเกิดขาดทีมจริงๆ ก็ยังพอไปคุยกับบีน่านะครับผมนะบีน่ากับเชเซตได้ นะเพราะว่าถ้าบีน่าเชเซตเนี่ยก็โจมตีเป็นกระสุนแดงกระสุนเหลืองทั้งนั้น Saori ก็เป็นเกราะฟ้านะครับผมนะซึ่งถือว่าโอเค safe safe ก็ได้ครับผม win win อยู่ นอกจาก raid boss แล้ว Saori เอาไปทำอะไรได้บ้างครับ ตีธรรมดาลุยด่านทั่วไปได้ไหม สังเกตเลยครับผมว่า skill ของ Saori เนี่ยจะเป็นสังกัดโจมตีเป้าหมาย target เดี่ยวทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยจึงไม่ค่อยเหมาะนะในส่วนของการเอาไปเคลียร์ด่าน แต่ถ้าเกิดด่านไหนที่ต้องการทำ damage ตีบอสนะครับผมประจำด่านให้จบไวๆ Saori ก็ค่อนข้างจะถือว่าเป็นหนึ่งที่ตัวเลือกที่น่าสนใจมากนะ ด้วย skill ของน้องแกค่อนข้างจะหนักมากครับผมในเรื่องของการทำ full damage นะทีนี้ถ้าเกิดเรามีการ buff อย่างอาโกะนะครับผมนะทำให้ critical damage เนี่ยแรงขึ้นและก็ตัวอย่างโคทามะนะครับผมดับ buff เพิ่มโจมตีทั่วไปอันนี้ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเคมากครับผมในส่วนของตัว Saori ในเรื่องนี้อารีนาลงได้ไหมต้องบอกว่าไม่เป็นที่นิยมอย่างมากนะในส่วนของ Saori เป็นตัวละครที่อ่าอย่างที่บอกไปอ่ะเหมือนโจมตีเป้าหมาย target เดียวมันเลยเคลียร์ฝ่ายตรงข้ามช้า นะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยไม่นิยมเอา Saori ครับผมลุย อ่ะฮะ สรุปง่ายๆอีกรอบหนึ่งครับผมก็คือน้องเป็นตัวละครที่ออกแบบมาเพื่อลง raid boss เท่านั้น ถ้าเกิดใครที่ต้องการผ่านด่านผู้ด่านทั่วไปหรือเคลียร์ Challenger แนะนำว่าไปปั้นมุสกิอารุอาคารินะครับผมนะ ชีวิตจะผ่านง่ายกว่าครับ อือฮึ และก็เข้าสู่อีกคำถามหนึ่งที่มีการถามกันมาเยอะเลยนะ ก็คือ งั้น Saori ล่ะ ควรเปิดไหมนะครับนะ ต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวแบก damage ของสีแดงที่สำคัญอีกตัวหนึ่ง นะถือว่าเป็นตัวละครที่ควรปั้นอย่างยิ่ง แต่ว่าควรปั้นกับควรเปิดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับนะ ควรปั้นก็คือถ้าเรามีตัวละครตัวนี้เราก็ควรจะดันตัวละครตัวนี้ขึ้นมานะครับนะ แต่ควรเปิดเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนครับผมว่า global เราอ่ะโดนเร่งแพ็กนะครับนะ ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้จังหวะการเปิดของ Saori เนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากนิดนึงนะ เพราะว่าต่อจากตู้ Saori ครับผมนะจะมีตู้สำคัญสำคัญตามกันมาเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้ของอ่าคาซึสะนะครับผมแมวดำของเรานะก็ถือว่าตามจ่อกันมาติดๆเลย และยังมีในส่วนของตู้ของโมเอะนะครับผมนะที่มาพร้อมกับตู้คาซึสะตู้ของเก่าโหดๆนะครับผมนะอย่างเช่นถ้าเกิดใครชอบ Limited Series ก็จะมีพวกฮีนาซัมเมอร์นะติดเข้ามาด้วย และก็ สายของอารีนาครับผมนะชุนนะครับนะตัวยืนสู้กับเปโรซิล่าอย่างนัตสึและก็ตัวฮิวเสียสวยครับผมอย่างโคโคนะที่จะมาตามมาติดคือต้องบอกว่า Saori ตัวละครที่เก่งนะแต่เนื่องจากว่ากาชาที่ตามกันมาบวกกับพวกเราเพิ่งจะกาชาซัมเมอร์ครับผมนะตู้ของลุงโฮนะครับผมนะลุงโฮกับตัวของอ่า ลุงโฮกับตัวของอ่าอิซุนะซัมเมอร์ครับผมก็ยิ่งทำให้เราไม่ค่อยมีแรงกดกาชาตัว Saori สักเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยสำหรับคนที่กด Saori ช่วงที่น้องแกเข้ามาช่วง pick up ตอนตู้เข้ามาใหม่ๆเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถ้า ไม่อวยน้องแกจริงนะก็แนะนำว่าให้ข้ามดีกว่า รอหลุด rate และปั้นมาโอเคแน่นอนนะการจะปั้น Saori ครับผมนะก็คือห้าดาวปืนสองนะครับนะเพราะว่าน้องแกเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เรียกว่า full damage มากถ้าเราสามารถปั้นห้าดาวปืนสองให้กับตัวละครตัวนี้ได้รับประกันเลยครับว่า damage สีแดงถือว่าโอเคมากอ้อเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมนะสาเหตุที่หลายคนนิยมข้ามตู้ของ Saori กันก็คือตอนที่ประกาศ roadmap นะครับนะของ raid boss เขามีการตัดในส่วนของ raid boss ฮิริมัสซึ่งก็ทำให้งานของ Saori เนี่ยไม่ได้สามารถใช้งานได้ทันทีก็คือต้องรอนะครับผมให้ raid boss ฮิริมัสโผล่มาถ้าเกิด raid boss ฮิริมัสโผล่มาเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถปั้นได้เลยนะครับผมนะตัวของ Saori ยังไงก็ตามถึงแม้จะไปโผล่ในเมืองก็ตาม Saori ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีนะก็ถือว่าเป็นตัวที่แอล anti ตบฮิริมัสได้ดีมากตามไปด้วยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับนะ เพิ่มเติมแล้วกันนะครับผมในส่วนของ Saori นะถ้าเกิดใครอยากได้ แอล ทู ดี ของน้องแกนะครับนะก็เพิ่มระดับสายใยสัมพันธ์ครับจนถึงระดับห้าก็จะสามารถได้ แอล ทู ดี ของ Saori มาแล้วนะครับนะ เป็นตัวละครที่มองอย่างนี้ครับผมนะแต่หวานมากครับผมนะชอบครีมชอบเครื่องแต่งหน้านะครับผมนะอ่า อืม นะครับผมนะ อืมก็ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะโอเคครับงั้นวันนี้ผมฮอสพิแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่ บ๊ายบายสวัสดีครับ